สวัสดีครับพี่น้องอสมคู่สมรสอสมและเจ้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นสมาชิกสมาคมฌกส-อสม วันนี้มาดูแผนการหักเงินของสมาคมฌกส-อสมย้อนหลัง 24 รายการในเดือนพฤษภาคม 2566 มันจะมียอดที่ทุกคนต้องถูกหักเนื่องจากว่าเป็นยอดปกตินะครับเงินสงเคราะห์ที่เรียกหัก เดือนพฤษภาคม 2566 388 บาทจุด68 สตางค์นี่คือหักทุกคนนะครับ หักทุกคนหมายถึงหักทั้ง สมาชิกจำนวน 1,335,620 คน ใครที่ไม่มีเงินค้างจ่ายเลยเนี่ย ท่านก็จะจ่ายเพียงแค่ 388.68 สตางค์นะครับแค่นี้เอง แต่ด้านล่างนะครับ เป็นเงินหมวดค่าบำรุง ด้านซ้ายมือคือหักเฉพาะอสมที่สมัครใหม่อสมที่สมัครใหม่ท่านก็จะมีทั้งค่าสมัครและค่าบำรุง รวมกันยอดหักก็125 บาทนะครับ จำนวนสมาชิกที่หักก็ 2,798 คน อาจจะนี้มา ด้านล่างมุมขวานะก็เป็นการหักย้อนหลัง เป็นค่าสมัครของอสมนะครับ ยอดหัก100 บาทก็463 คน และมีค่าบำรุงสมาคมของอสมอีก25 บาท หักอีก395 คนและมีค่าสมัครและค่าบำรุง คู่สมรสนะครับ ของอสมและเจ้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่สมัคร ยอดหัก125 บาท หักทั้งสิ้น 5,866 คนนะครับ ยังไม่หมดนะ ถัดไปนะครับทุกท่าน ก็เป็นการหักย้อนหลังเช่นเดียวกัน เป็นหมวดสมาชิกที่ต้องหักเงินนะครับ ไม่ได้ติดต่อกัน3 เดือนนะ ท่านดูนะครับมันจะมีชุดที่1ก็คือ ด้านบนซ้ายมือนะครับ 1/66 นี่ก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน65นะ จนถึงมกราคม66 876 บาท60 สตางค์ หักกับสมาชิกจำนวน 1,614 คนนะครับ ถัดไปคือชุดที่ 2/66 คือเดือนธันวาคม65ถึงกุมภาพันธ์66 930 บาท 50 สตางค์หักจากสมาชิก 4,298 คนนะครับ ด้านบนขวามือเนี่ยก็เป็นชุดที่3/66 คือเดือนมกราคม 65 จริงๆต้องมกราคม 66 นะครับ สงสัยน่าจะพิมพ์ผิดนะครับ ถึงมีนาคม 66 972 บาท 62 สตางค์นะครับจำนวนสมาชิกก็ 5,368 คน แล้วก็ชุดที่ 4 คือกุมภา66 ถึงเมษา66 ก็นี่ขึ้นหลักพันแล้วนะครับ 1,012 บาท 84 สตางค์นะครับ จำนวนที่ถูกหักก็ 7,391 คนนะครับ ทีนี้ตรงกลางเนี่ยเป็นหักย้อนหลังปี 66 เริ่มตั้งแต่บรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะครับด้านล่างสุดก็คือเดือนมกราคม 2566 325 บาท 50 สตางค์มีคนค้างชำระ มากนะครับ 12,417 คนนะครับกุมภาพันธ์ 66 322 บาท 40 สตางค์ ก็มีคนที่ต้องถูกหัก 18,489 คนนะครับ แล้วก็มีนาคม 2566 324 บาท 72 สตางค์ จำนวนสมาชิกที่ถูกหัก 43,667 คนนะครับแล้วก็ เมษายน 256 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ365 บาท 72 สตางค์ โอ้โหนะครับเกือบแสนนะเกือบแสนคน 96,000 กับ 32 คนนะครับที่หักไม่ได้ ก็ยังไม่หมดอีกนะครับยังมีแผ่นถัดไป ซึ่งจะเป็นยอดหักย้อนหลังนะครับ ก็มีตั้งแต่ปี 2565 อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ทุกยอดที่กล่าวมาเนี่ยเขาจะหักวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 วันที่ค่าบริการท่านเข้า ก็หักเลยนะครับ ไม่รู้บางคนจะพอหักไหมเนี่ย ท่านดูตารางด้านซ้ายมือนะครับหักย้อนหลังปี 65 บรรทัดสุดท้ายเลยเนี่ยคือรอบรับรองตั้งแต่กรกฎาคม 65 นะครับ298 บาท 653 คนนะครับสิงหาคม 65 244 บาท หัก 706 คนกันยายน 65 282 บาท หัก 734 คนนะครับตุลาคม 65 279 บาท จำนวนที่ถูกหัก 774 คน พฤศจิกายน 65 268 บาท 50 สตางค์นะครับหัก 6,068 คนแล้วก็ธันวาคม 65 282 บาท 60 สตางค์นะครับ 7,234 คน แล้วก็ด้านขวามือนะครับ ขวามือบรรทัดสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 นี่ปีกว่าแล้วนะครับที่ติดชำระอยู่เนี่ยนะครับ241 บาท 50 สตางค์นะครับ จำนวนที่ถูกหักก็109 คน กุมภาพันธ์ 65 279 บาท หัก 310 คน มีนาคม 65 นะครับ237 บาท หัก 228 คนนะครับแล้วก็เมษายน 65 274 บาทหัก 227 คนนะครับ พฤษภาคม 65 274 บาทหัก 612 คน แล้วก็มิถุนายน 65 300 บาทนะครับหัก 670 คนนะ ที่หักย้อนหลังคือจะหักเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักไปแล้วหักไม่ได้นะครับ ก็อันที่จริงมียอดที่ค้างชำระเป็นปีกว่าเนี่ยไม่รู้ว่าสถานภาพเขายังอยู่ได้อย่างไรนะ อันที่จริงถ้าเหมือนสมาคม มีการ พ้นสภาพสมาชิกเนี่ยถ้าขาดชำระติดต่อกัน3เดือนนะครับหรือว่า3งวดเนี่ย มันก็ควรต้องพ้นสภาพถ้าแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นนะครับ109คนเนี่ยค้างชำระตั้งแต่มกราคม65นะครับ ก็ไม่รู้ว่านอกจากเดือนมกราคมเดือนเดียวเขาค้างเดือนอื่นอีกไหม แต่มันก็ไม่ควรจะค้างนานขนาดนั้นนะครับมกราคม65ตอนนี้ เดือนพฤษภาคม66เนี่ยปีกว่าแล้วนะครับยังหักเดือนมกราคมปี65ยังไม่ได้เลยเห็นไหม เพราะฉะนั้น มาตรการข้อบังคับระเบียบของสมาคมนะครับก็อาจจะต้องมีการ บังคับอย่างจริงจังนะถ้าใครที่ต้องบอกว่าเกเรจริงๆเนี่ย ก็ควรต้องมีมาตรการนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น เหมือนกับ ทายาทที่เสียชีวิตเขาก็รอเงินก้อนนี้อยู่ก็ไม่ได้สักทีนะต้องเห็นใจทายาทที่รอรับเงินอยู่นะครับ นี่เป็นข่าวสารที่แจ้งให้สมาชิกนะครับฌกส-อสมทั้ง ตัวอสมเองทั้งคู่สมรส ตลอดจนเจ้าที่ของ กระทรวงสาธารณสุขที่เป็นสมาชิกฌกส-อสม ก็ยอดที่หักแต่ละเดือนเนี่ยนะครับมันเยอะมาก แล้วก็ยอดค้างชำระ ที่ต้องหักย้อนหลังก็เยอะเช่นเดียวกัน ก็หวังว่าปัญหานี้เนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีถ้าเรา มีมาตรการที่จริงจังนะครับ ใครที่ชำระเงินตรงเวลาต้องขอบคุณทุกท่านไปอย่างสูงนะ รักษาวินัยทางการเงินนะครับรักษาเงินไว้ในบัญชีให้พอหัก เงินค่าป่วยการเข้าบัญชีก็ ให้สมาคมหักก่อนนะครับที่เหลือค่อยนำไปใช้จ่ายนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณารับฟังแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ